ลูกนี้ยกขึ้นมาโอ้โห,หแล้วใส่ขาที่เลยครับสลับดอกไปแล้วใบนี้ครับเรามาดูครับผมในไม้ต่อไปไม้เมื่อกี้ครับผมทางด้านทีมของแป <c oughs> ๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมปรับแสงให้ <c oughs> ทีมของคุณช้างได้แต้มไม้นี้มิดิย้อนแกะเลือกระยะเล่นแล้วก็จะขึ้นมาคุมโซนก่อนครับ เดี๋ยวจบมันมีปรับข้างบนปรับแสงข้างบนไม่พี่ด้วยต้องปรับแสงทุกคนเหมือนมืดนะเอาครับเชลซุมพรเข้าวงมาครับลูกนี้ตุดมาโอ้โหแล้วติดเลยครับผมใบแรกนี่เชลซุมพรขึ้นหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โะ สลับดอกเลยติดปักอืม้มพี่โกรครับทำไงครับผู้เล่นของคุณชาญเข้าวงมาจุกับบปึบจะตีสวนนะครับผมนะจุกมบบปักอืเอาเหมือนกันครับผมลูกนี้ตีสกูแบ็กเก็บแก่นถอยมาด้วยยกมัปังหูดูฮะตีสวยมากลูกนี้ฮะ เรามาดูครับลูกนี้เชลชุมพรจะเล่นยังไงเข้าวงมาตีโดนรับหนึ่งครับแต่ต้องติดด้วยครับนี้ตุดมาโอ้โหตีโดนคับผมแต่ขยายโซนเฉยๆเข้าวงมาครับลูกนี้อิจิต ลูกนี้คุมโซนห่างๆครับโอ้โหเป็นความตั้งใจที่ขึ้นแบบนี้เลยนะครับเนี่ยไม่คุมโซนใกล้ครับขึ้นไปแล้วให้ฝ่ายตรงข้ามขึ้นเปลี่ยนแล้วทีมของตนเองนี่จะตีนะครับตึบพี่น้อยครับลูกนี้ขึ้นมาคุมโซนได้ดีครับแล้วเปลี่ยนเก็บหนึ่งต้มในสนามไปได้ <c oughs> <c oughs> เอาครับเชยุมพร เข้าวงมาครับลูกนี้ยกขึ้นมาโอ้โหแล้วใส่ขาที่เลยครับสลับดอกไปแล้วใบนี้เปลี่ยนครับ<น>ผมเก็บหนึ่งแต้มในสาม<บ>ไปได้ครับมผมใบนี้ครับทอตอนนี้เราได้สี่ทีสุดท้ายทีแรกนะครับว่าคุณพึ่งครับที่เข้าวงมาพี่น้อย จบครับตึกสุดท้ายโอ้โหแล้วลูกนี้ตามเยอะเลยทุกคน <c oughs> <c oughs> จากได้สองเหลือนหนึ่งครับทางด้านทีมของอาร์พิจิตแต่ยังได้แต้มอยู่นะแต่สถีติวิงเกือบห้าร้อยคนครับใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์คนหน่แชร์ครับใครยังไม่กดติดตามเหตนี้ฝากกดติดตามเหจุนี้ด้วยนะเอาครับลราดูครับผมพี่อาร์พิจิตจะเล่นยังไงครับตีสองรับสองลูกในมือเหลือกี่ใบ แลืสองใบเหมือนกันลูกนี้เข้าวงมาพับจุกขึมาโอ้โห้กะตีใบล่างก่อนครับถ้าตีใบล่างโดนก็จะตีใบบนนะครับแต่ลูกนี้ใบล่างใบแรกผิดแล้วครับก็ต้องขึ้นทําแต้มย่างเดียวบตึ๊บด้แค่หนึ่งแต้มเท่านั้นรับผมในไม้นี้ทั้งนั้นทีมของาพิจิต